สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ของข้างในแพ็คมาแน่นหนานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ ในซองมีตังหกสิบบาท แล้วก็ มีชื่อ เฟซบุ๊ค แล้วก็รหัสล็อกหน้าจอนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เขียนอาการเสียมานะคะ โอเค ตัวนี้หน้าจอเสียแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าลูกค้าได้ใส่ซิมมาไหม
ตัวเครื่องมีรหัสล็อกหน้าจอด้วยไหมคะ
ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่ซิมมานะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นสภาพเครื่องนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ